น้ำยาดีเวอร์ นักร้องหนุ่มดังขึ้นแท่นคุณพ่อลูกสองแล้ว ใช้ชีวิตครอบครัวแสนอบอุ่นแล้วสำหรับอดอีทนักร้องหนุ่มชื่อดัง จงเบปาร์ค หรือจงเบอดีตสมาชิกวง เคโอติกกับภรรยาคนสวย เอิงปัทนาถทั้งคู่มีทายาทด้วยกันแล้วหนึ่งคนเป็นลูกสาวตั้งชื่อ น้องดาริน ล่าสุดน้องดารินก็เป็นพี่สาวแล้วจ้า โดยสาวเอิงตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรม แอท เอินจีแพต้าบอกว่า Our baby won't be baby anymore she is being promoted to be a big sister เครื่องหมายสี่เหลี่ยม สิบสาม weeks pregnant เครื่องหมายตัวหนอนทริปแรกของเราสี่คนมาไกลหน่อยแต่ happy ที่สุด Happy Thai Family Day ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแห่แสดงความยินดี ทางทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ